สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งอ่ารถไถฟอร์ดหกพันหกนะครับผม ขายตามสภาพนะครับ กับ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับผม เอ็ม เจ็ดสิบ นี่ก็ตามสภาพนะครับ แพ็คคู่ไปเลย ฟอร์ดคันนี้นี่ ราคาจะอยู่สองแสน สองแสนสี่นะครับ แล้วก็ นี่ครับคันคันนั้นสามสามแสนสี่คันนี้สองแสน สี่มันสิมีหางอันนึงครับ ถ้าสองคันนี้นี่คันใดออกก่อนสิได้หางไปหางหนึ่งนะครับ นี่ คันฟอร์ดออกก่อนก็สิได้หางตัวนี้นะครับคันคูโบต้าก่อนก็สิได้หาง เดิมๆครับผมอันนี้ที่หานะครับ เสื้อเรียบ ที ห้า นะครับ หกพันหกนะครับผม อันนี้ตามสภาพนะครับ ตัดเลยไอ้ฟังเสียงมั้งครับ เครื่องยังดีนะครับ ไม่มีไอ ควันดำนะครับเพราะมีควันขาว เครื่องยังโอเคครับผม ชุดไฮดรอลิกยกได้ ปกตินะครับ อืม นี่นะครับ ฟังเสียงเคียงกันไปเลย โอเคนะครับ อ่ะ มาเบิ่ง เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ สามแสนสี่นะครับ ตามสภาพนะครับผม สายพานยานหน่อยหนึ่งครับผม ยังยังโอเคครับ
ว่ายางนี่สิเปลี่ยนให้อยู่
อ๋อยาง
ก็มี
ยางยางทางร้านสิเปลี่ยนให้นะครับผม ขันมาเอา สองคันนี่เครื่องยังโอเคนะครับบ่ทันได้มีควันขาว ถ้าควันขาวนี่คือแหวนรวมนะครับ นี่เครื่องปกติดี สนใจกับมาเบิ่งรถได้ครับผม รถสองคันนี้อยู่หนองบัวลำภูครับ อยู่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม สี่ สาม เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวยางยางนาที่เปลี่ยนให้ไหมครับคันเมา ยางหลังอะดอกยังเหลือนะครับ นี่เป็นพานหลัง พันหางสาม ผู้ใดมาก่อนก็สิได้หางนะครับ เอาจังซี่เลย กะจังไดก็คอยไปคุยกับทางร้านนะครับคันนี้ก็ ใส่งานตามปกตินะครับ ลงอีกรอบตะกี้คันนี้เปิดไปที่สองแสนห้าอันนี้ต่อลงมาครับลดลงมาให้ พวงมาลัยชักข้าง บี เอ็ม นะครับ โอเคนะครับเนาะ